หนึ่งในความรู้สึกน้อยๆ ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนบ้านดง สำนึกในพระคุณของแม่ ขอเชิญรับชม
เรื่องของแม่ผมอยากจะ บอกแม่ว่าถ้าแม่ไปไกลๆผมจะอวยพรให้แม่ขอให้แม่ มีความสุขมากๆแม่คงทำงานเพราะเราเหนื่อยมาก ต้องทำงานตากแดดตากฝนเพื่อหาเงินให้เรามาเรียน เพราะฉะนั้นเราต้องทำความดีให้แม่ อย่าทำให้แม่เสียใจ เพราะ แม่เลี้ยงเรามาแต่เล็ก คงคลอดเราออกมาเจ็บหนัก ทนทุกข์ทรมานมาก ต่อจากนี้เราต้องทำความดีให้แม่ ให้แม่มีความสุข แล้วก็ ขอให้แม่มีความสุขมากๆครับ
ถึงแม่หนูเหรอคะ แม่หนู รักหนูมาก หนูก็รักแม่มาก แม่ออกไปตากแดดทุกวันทำงานเพื่อหนู เพื่ออยากให้หนูสุขสบาย อยากให้หนูเรียนสูงๆ ไม่อยากให้หนูเป็นแบบท่าน แม่รู้ว่าความลำบากเป็นอย่างไร เลยไม่อยากให้หนูเป็นแบบนั้น แม่รักเรามากมาก เพราะ วันแม่ปีนี้ หนูจะทำดีเพื่อแม่ สุดท้ายนี้หนูขอบอกแม่ว่าหนูรักแม่มากค่ะ
กราบสวัสดีค่ะ ถ้าพูดถึงแม่ของหนู หนูอยากบอกแม่ว่าหนูรักแม่ เพราะแม่เคยเล่าให้ฟังว่าตอนหนูเป็นเด็ก หนูดื้อ หนูซน หนูไม่เชื่อฟังแม่ แต่ตอนนี้หนูอยากบอกแม่ว่าหนูรักแม่ หนูขอให้แม่มีความสุขมากๆนะ
พูดถึงแม่เหรอคะ หนูรักแม่มาก หนูอยากกอดแม่ ถึงปีนี้แม่ไม่กลับมา หนูก็ยังรักแม่เหมือนเดิมค่ะ หนูรักแม่ค่ะ
ถ้าพูดถึงแม่หนูนะคะ แม่หนูเคยสอนหนูว่า ต้องเป็นเด็กดี ให้ความเคารพแก่ผู้ใหญ่ มีความกตัญญูต่อแม่ สิ่งที่แม่สอนหนูให้เป็นคนดี คือท่านไม่อยากให้มีอนาคตเหมือนท่าน สิ่งที่ท่านต้องไปตากแดด ทนฝน สิ่งที่ท่านต้องทำทุกอย่างเพราะอยากให้มีอนาคตที่ดี หนูอยากบอกแม่ว่า หนูคิดถึงแม่ แล้วหนูอยากกอดแม่ค่ะ
ผมรักแม่มากผมอยากบอกแม่ว่า ผมรักแม่ แม่อยู่ไหนผมก็จะรัก
แม่สอนผมว่า ต้องให้เป็นเด็กดีอย่าไปดื้ออย่าไปซน เพราะว่าแม่ไม่อยากให้เป็นเหมือนท่านไม่อยากให้ตากแดดตากฝน ทำงานหาเงินให้เรา เราคง เรียนสูง ทำงาน หาตังค์ให้แม่ เราต้องเลี้ยงแม่ ต่อจากนี้ ถึงแม่จะไปไหน ผมก็จะรักแม่ครับ
ถ้าพูดถึงแม่ของผม ผมอยากจะบอกว่า ผมรักแม่ แม่เคยสอนผมว่า ให้เรียนเก่งๆ เรียนสูงๆ จะได้มีงานทำดีๆ ไม่ต้องตากแดดตากฝนเหมือนแม่ ผมอยากจะบอกแม่ว่า ผมรักแม่ครับ
ผมอยาก ตอบแทนพระคุณแม่ ถ้าแม่ มาหาผม ผมจะทำตัวให้ดีที่สุดครับ ผมรักแม่ครับ ผมรักแม่มาก
แม่เลี้ยงดูผมมาตั้งแต่เด็ก ผมอยากทดแทนบุญคุณแม่ เพื่อให้แม่มีความสุขตลอดไป
ผมอยากบอกแม่ว่าผมรักแม่ ถึงแม่จะไป ทำงาน ไกลๆผมก็รักแม่ ผมอยากจะบอกแม่ว่าผมรักแม่นะครับ
ผมจะบอกแม่ว่าผมรักแม่ครับ แม่เลี้ยงผมมาดูตั้งแต่เด็กตากฝนตากน้ำ หาเงินให้ผมเรียน ให้ผมเรียนสูงๆ ผมครับ
ผมอยากจะบอกแม่ว่าผมรักแม่เพราะแม่เป็นดวงใจของผม ผม อยากบอกแม่ว่าผมรักแม่ อะไรที่ผมทำผิดไป ผมอยากบอกว่าผมขอโทษครับ ขอบคุณครับ
ผมรักแม่ ที่สุดในโลก ผมจะบอก ผม รักแม่ คือดวงใจดวงแรก ผมอยากจะบอกแม่ว่า ถึงแม้แม่จะเป็นอะไร ผมก็รักแม่ ผมรักแม่นะครับ
ผมรักแม่เพราะแม่เป็นดวงใจของผม ที่ผมทำผิดอะไร ไปผม จะบอกแม่ว่าผมขอโทษครับ แม่จะส่งตังมาให้เรียนสูงๆ จะไม่ได้ลำบาก คือแม่ ขอบคุณครับ
หนูอยากบอกความในใจ
ของหนูนะคะ หนูรักแม่ แม่สอนหนูว่า เราต้องมีความอดทน เรียนหนังสือให้เก่ง เราต้องทำงานหาเงินให้แม่ เพื่อเราจะดูแลรักษาแม่ หนูทำอะไรผิดไป หนูขอโทษแม่ค่ะ
หนูอยากจะขอโทษแม่ ที่หนูทำผิดทุกอย่าง หนูเคยโกรธแม่ หนูเคยโกรธแม่ บางที
ครับผมชื่อเด็กชายบาโมจันน้อยยานิพัฒน์ลูกเขือหมูฟ้าไปที่สี่อันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องของผม แม่ผมบอกให้ผมตั้งใจเรียนให้เรียนหนังสือหาเงินได้ แล้วเรียนให้จบจะได้ทำงานสูงๆและไม่ลำบากเหมือนพ่อกับแม่ ถ้าผมเคยรักดังแม่แม่ไม่ตีผม ผมก็ไม่รักแม่อีกแล้ว ผมจำได้ ผมรักแม่นะครับ
ครับเป็นความรู้สึกเล็กๆที่เต็มไปด้วยความรักความเทิดทูนความกตัญญู ผมก็รักแม่ครับ